สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงประจำวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe การกดแชร์กดไลค์ไม่ว่าจะเป็นคำคอมเมนต์หรือการเข้ามารับชมรับฟังก็ตามนะครับขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้คำพยากรณ์ที่ออกมาดีนั้นได้เป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับส่วนคำพยากรณ์ที่ออกมาไม่ดีก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่ 26 มกราคมนี้นะครับ Seven of Pentacles 7 เหรียญงานที่ ได้ลงทุนลงแรงได้เปลี่ยนพยายามมา อย่างสม่ำเสมอพอสมควรนะครับก็จะถึงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะได้รับผลผลิตผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับหรือบางคนวันนี้ก็อาจจะกำลังคิดใคร่ครวญในการที่จะลงทุนลงแรงในการที่จะทำอะไรให้เกิดดอกออกผลขึ้นมานะครับให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมเสริมเข้ามาให้มีมากขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะกำลังหาแหล่งเงินทุนอยู่นะครับในการที่จะนำมาใช้ลงทุน Five of Pentacles เหรียญงานที่วันนี้อาจจะมีการกระท่อนกระแท่นที่อาจจะทำให้มีความยุ่งยากเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะครับก็ทำให้งานในวันนี้ อาจจะไม่ได้ส่งผลไปในทิศทางที่ดีนักนะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งผลสู่เป้าหมายที่ได้มีตั้งความหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ Page of Swords เด็กถือดาบวันนี้อาจจะเกิดความกังวล ขึ้นอยู่ในจิตใจนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกี่ยวกับสถานการณ์ของการงานที่อาจจะส่อแววไปในทิศทางที่อาจจะไม่น่าไว้วางใจนักนะครับ หรือกลัวว่าการงานนั้นจะมีปัญหาจะมีการเลื่อนหรือจะมีการยกเลิกในเรื่องของการงานขึ้นก็ได้ก็ทำให้คิดกังวลนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการรอข้อมูลข่าวสารต่างๆข้อมูลใดๆนะครับที่อาจจะนำมาใช้ประกอบในการทำงานแต่ข้อมูลเหล่านั้นก็ไม่ได้มารวดเร็วดังที่ตั้งใจหวังไว้ ก็อาจจะทำให้เกิดการล่าช้าในเรื่องของข้อมูลข่าวสารก็อาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดขึ้นได้ก็อาจจะส่งผลให้เกิดผลเสียในเรื่องของการงานได้เช่นกันนะครับถ้าไม่ควบคุมระงับอารมณ์นะครับ ในเรื่องของการเงินก็มีการรอคอยในเรื่องของการรับผลประโยชน์จากการที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับที่กำลังจะส่งผลเกิดผลที่ดีให้ได้รับให้ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่นะครับส่วนสภาพคล่องทางการเงินในวันนี้ก็อาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องของการเงินที่อาจจะ เกิดความกังวลกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นซึ่งบางทีบุตรหลานบริวาร อันเป็นที่รักอาจจะก่อให้เกิดในเรื่องของรายจ่ายขึ้นมาเพิ่มเติมก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็อาจจะ หาเงินเข้ามาหมุนเวียนที่จะใช้จ่ายนั้นไม่ทันท่วงทีก็ได้ แม้ว่าบางทีเงินจะมีมากอยู่ก็ตามนะครับ แต่ บางครั้งก็อาจจะหาใครช่วยก็ยากลำบากด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดวันเสาร์นะครับบางคนก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนฐานะจากความเป็นเพื่อนนั้น ให้ขึ้นไปอยู่ในฐานะของความเป็นแฟนนะครับ บางคนก็ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคนรักก็อาจจะมีการเปลี่ยนลงมาเป็นเพื่อนได้เช่นกันนะครับ บางคนโสดก็ยังไม่ถูกใจใครที่มีเข้ามาคุยก็ตามนะครับเพราะว่ายังกลัวยังระแวง ที่จะถูกโดนหลอกอีกก็ทำให้ยังไม่กล้าในเรื่องของที่จะรับความรักนะครับส่วนคนที่มีคู่วันนี้ก็จะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกเข้ามากวนใจนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดขึ้นและก็อาจจะมีปากเสียงกันบ้างได้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่ยังเติมเต็มให้กับความรักไม่ได้นะครับ ก็ขอให้วันเสาร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจ ให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับให้การงานมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าให้มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ